โอเคท่านผู้ชมนะตอนนี้เราก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะชมนะ แล้วก็นี่ ปลั๊กพร้อมเรียบร้อยเราจะเสียบนี้ไปนะท่านผู้ชมนะ โอเคเตรียมพร้อมหมดแล้วใช่ไหม นี่โทรศัพท์ผมถ่ายอีกรูปหนึ่งท่านผู้ชมนะ มา ต่อ อันนี้เป็นกล้องนะครับผมครับเป็นกล้องครับ นะ นี่นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ใส่แบบนี้นะ นี่ ท่านผู้ชมนะขอให้แบบพักก็ค่อยทำพรุ่งนี้นะ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมเดี๋ยวพอดีถ่ายคลิปชามมีเยอะเลยเยอะโต๊ะเลย ซุปเปอร์น้ำจิ้มยอ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเธอวันพรุ่งนี้กินต่อถ่ายคลิปใหม่
เดี๋ยวเอาน้ำมาก่อนเผ็ดอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็อร่อยนะ
เดี๋ยวมา
พ่อเพื่อกินน้ำให้กันหมด
ต่ อไป
ไปเลย
แล้ว
ตามเพื่อนได้ไหมครับ
เอามาเอา
ของ
นั้น
ประโย
นะ อ่ะงั้นพี่หยิบให้นั่นขว
กู เอาตัวอย่างที่ไรอัน
ด ก็หยิบถึงนะขนาดนี้ ไม่ถึง ถึงละ อันนั้นก็พอจะหยิบไม่ยาก
ไข่ต้มมากินไหม
พี่ต่อไหน
ใช่ไข่ต้ม
ไหนอะแอบอยู่เหรอ คงไม่น่าใช่
ระวัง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 นะ
แย่
เต้าหู้ปลาจะหมดแล้วเหรอ
เติมน้ำตาแต่ละลาย
ฮะ
เนี่ย
ไปนั่นเอง
เดี๋ยวเลยมา
โอ้เต้าหู้ปลาหมดแล้ว
พี่ไลออนพี่ไลออนพี่ไลออน
เดิน
นิ้วหนู
อ่ะ
เจอน้ำตา
น้ำตาสลายนั่นไปนั่นเองนั่นไงนั่นไง
มากินดิ
หน้าตาหม้อเนาะนั่นไงเจอแล้วพี่ไลออน
นั่นไอ้โต้น่ะ
โคตรร้อนอ่ะไปก็ไหนพี่โต
เดี๋ยวเลยเธอต้องไม่เป็นไรหรอกเพื่อขายคลิปกันอยู่
มาเลยกินตามสบาย
โอ้น้ำหมดเลย
อู้เอาไปอ่ะกินมา
กินไหม
แต่เต้าหู้ปลาจะหมดแล้วเนี่ยแค่โตมาช้าเนาะ
เราแบ่งให้กูด้วยกันอ่ะ ใช่
เพื่อนอย่างที่ไรอันเองครับ
ชื่อว่าชื่อจริงชื่อธนพัฒน์
ออโต้เขาจะบอกออโต้
รู้ตั้งนานแล้วใครก็รู้อะ
ไม่อร่อยหรอกไม่อร่อยหรอกคนชื่อออนอะ
หรือว่า
อร่อย
เอ๊ะ พี่เลิก
ตามออนแล้วนะ
นี่ช่องไก่อ่อน
ช่องไก่ออน
นะ
โคตรอร่อยเลย
ชาแบบกลิ่นทั้งหอมอ่ะเนาะ
คืออะไร ลองชิมหน่อย
หอมหวานอ่ะว่าลองชิมน้ำมั่งดีกว่า
แล้วว่า แล้วทำไมเต้าหู้ปลามีคนน้อยเลย
ลองชิมน้ำหน่อยดีกว่า
น้ำอร่อยปะ
อยากก็อยากลองชิมอยู่อ่ะอ้าว
ใช่
นี่มีน้ำจิ้มสุกี้ไง
ใช่ขอลองชิมหน่อย
หนูไปแล้วนะ เดี๋ยวหนูช่วยล้างจานเอง
เอาพี่
เพื่อนของที่
ไปต่อ
อย่างนี้คงไม่ต้องกินอะไรแล้วแหละ
คนอร่อยอ่ะ
ครับ เออแล้วบอกว่าไม่กินไง
น้ำตักน้ำเยอะๆแค่โต๊ะกินคนเดียวก็หมดละ
โอ้พี่ออนอะไรพี่ออนก็จะซัดหมดแล้ว
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
พี่เลออนครับจ่ายเงินไหม
ไม่เป็นไรไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่าย
ใช่ เขาใจดีอ่ะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเดี๋ยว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 เย็นมัน
พูดอะไรเนี่ย นี่มันอะไรเนี่ย
จะปิดกล้อง
เนี่ย แล้วอันนี้มันอะไร
โอเคตักน้ำต้นไม้หน่อย
นี่เห็ดปะเนี่ยใส่ลงไปหานั่นเองนะก็
ท่านผู้ชมนะพี่
เทียบไป
น้องผมเพื่อนผมนะ ชอบแกม
ทำไมเขาจ้า
เล่นใครก็ได้เอาให้หน่อยไม่ถึง
แย่ ออกไปตักน้ำมันนิดเดียว
มีวุ้นเส้นด้วยเหรอ จะเอาปะล่ะ
โอ้ โหใส่พริกด้วยเหรอ ถ้าเป็นคนเราคงไม่ตัก
ใส่ เยอะด้วย
แค่นี้ก็จบคลิปแค่นี้ครับวันนี้สวัสดีครับ